ตราบใดที่บอสนกยังมีชีวิตอยู่ น้องอ๊ะอายจะเติบโตมาอย่างมีคุณภาพแน่นอน โอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพ้อยเช่นเดิมค่ะ พี่น้องได้เห็นไปประโยคแรกที่ว่าไปต้นคลิป พี่น้องฟังแล้วพี่น้องมีความรู้สึกยังไงนะคะ สาวคำพ้อยฟังแล้วแบบ โอ้โห บอสนกเป็นบอสที่เหมือนกับ มันสุดยอดอยู่แล้วค่ะพี่น้องคะ สำหรับบอสไม่ว่าจะแบบทำอะไรก็ตาม ทั้งเป็นหัวหน้าวง ทั้งมีลูกสาวอ๊ะอาย ทั้งจะทำอะไรก็คือเป็นบอสที่เลิศเลอ เป็นบอสที่เยี่ยม เป็นบอสที่ พี่น้องคะ เรียกว่าคันได้มาเว้า ก็คือสุดๆ จริงๆ บอสคนนี้เนาะ หลังจากที่ได้ไปดูไลฟ์สดหรือการแสดงโชว์ของวงเสียงวิหคนะคะ แล้วก่อนจบเนาะ บอสนกก็ได้พูดถึงความในใจ พูดว่า ถึงจะไม่มีเมียแต่มีลูกอะไรประมาณนี้เนาะ สิเว้าสู่ฟังพี่น้องคะว่าเป็นยังไง หลายคนอาจจะเห็นแล้วเนาะ หรือหลายคนอาจจะยังไม่เห็นก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ เพราะว่าสาวคำพ้อยไปเบิ่งมาแล้วกะรู้สึกตื้นตันใจแทนนะคะพี่น้องคะ แทนที่แบบมีแต่คนรักคนชื่นชมเนาะ แล้วก็บอสเป็นบอสที่ดีมาก เป็นบอสที่ซัพพอร์ตมากนะคะ เริ่มแรกเนาะกะเว้า บอสก็เอ่ยก่อนเลยว่าถึงบอสจะไม่มีลูกไม่มีเมีย บอสนกนะก็มีลูกสาว บอสรู้เลยว่าการเป็นพ่อคนมันเป็นยังไง เพิ่นรู้เลยว่าบ่ต้องมา หลายคนเนาะสิว่า อันฮู้บ่การเป็นพ่อคนจั่งใดคือได้เอาเด็กน้อยอ๊ะอายมาเลี้ยงซี้นะ ก็บอสพูดบอกเลยว่า รู้ว่าการเป็นพ่อคนมันเป็นยังไง เพราะก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะยังไม่เป็นพ่อน้องอ๊ะอายเนาะ น้องไปอ๊ะอายนี่ บอสนกนะก็ได้เป็นเหมือนกับว่าเป็นพ่อของคนในวงนะคะพี่น้องคะ ดูแลกว่า 200 ชีวิต พี่น้องคะ บอสนกว่า เพราะว่ามันเป็นการดูแลแบบร้อยพ่อพันแม่นะคะพี่น้องคะ จักมาแต่ไสเนาะ เพราะว่า 200 กว่าคน แล้วบอสก็คือบอสเพิ่นเบิ่งแยงอะนะพี่น้องคะ เพิ่นก็รู้อยู่ว่า การที่มีลูก การที่มีอะไรยังไง มันเป็นแบบ เพิ่นก็เข้าใจอยู่นะคะ แล้วก็บอสบอกว่า และวันนี้พร้อมที่จะมีลูกแล้ว เป็นหยังสิบ่สอนลูก อันนี้ก็คือบอสนกเพิ่นบอกมาเลยค่ะพี่น้องคะว่า การที่มีลูกนี่เป็นหยังคือสิบ่สอนลูก ไม่สอนลูกในการไอ้นี่นะ แบบบ่สอนนั่นสอนนี่ เพิ่นว่าบ่แม่น เป็นหยังคือสิบ่สอนลูก หัวอกของคนเป็นพ่อ เพิ่นว่าพี่น้องคะ หัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ การสอนปลูกฝัง และบอสนกก็ต้องแบบ บอสนกก็ย้ำบอกกับน้องเลยว่า การเป็นศิลปินตลอดว่าสิ่งไหนควรเซฟ สิ่งไหนแบบควรบอกลูกสาวนะคะ เพราะว่าให้เขาแบบเป็นเด็กน้อยบางสิ่งบางอย่าง คือจั่งการแสดงโชว์ต่างๆ หรือแสดงโชว์อันอื่น ที่แบบว่าเด็กน้อยนะมัน ยังไงล่ะพี่น้องคะ แบบเด็กน้อยแบบเฮ็ดไปแบบเขาบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวนะพี่น้องคะ เห็นผู้ใหญ่เฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดตามไป แล้วแบบบางสิ่งบางอย่างเพิ่นก็บอกก็เซฟน้องอยู่ค่ะว่า เออ อันนี้ควรทำนะ อันนี้ไม่ควรทำนะ นี่ เพิ่นก็บอกตลอดนะคะ บางเทื่อก็เห็นผู้ใหญ่เฮ็ด เด็กน้อยก็นี่แหละพี่น้อง เด็กน้อยเห็นก็เฮ็ดตาม คือจั่งเด็กน้อยบ้านเฮาเนี่ย เห็นเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็อยากเฮ็ดนำเฮานั่นแหละค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่นี้ บอสนกบอกว่าผู้ใหญ่นี้เปรียบเสมือนลมและเข็ม เพิ่นว่า บอสนกก็สิสอนลูกตลอดว่า อันนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ได้นะคะ ก็คือสอนก็คือบอก แล้วอาอายเนี่ยก็จะปฏิบัติตามตลอดนะคะ แล้วก็บอสนกนะคะ ก็ยังสอนน้องอีกว่า การเป็นศิลปิน การมาอยู่ในวงการตรงนี้ต้องปฏิบัติตัวยังไง บอสนกบอกเลยนะคะ หัวใจนี่ต้องสตรองแค่ไหน สตรองขนาดไหน เพราะว่าวัยของน้องกับการเจริญเติบโตที่มีแฟนคลับมากมาย การที่มีแฟนคลับมากมาย จะทำอะไรก็ต้องเซฟตัวเอง จะเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้นะคะ เพราะว่าซุมื้อนี้โลกโซเชียลคือเร็วแฮง และก็บอสก็บอกอีกน้องอีกว่า เห็นคอมเมนต์มาด่าน้อง เด็กน้อยมีความอ่อนไหวแฮงเด้อค่ะ การที่เห็นคอมเมนต์มาด่าน้องแล้วน้องไปเห็นคอมเมนต์ ถ้าเฮาบ่บอกน้องว่ามีคนมาด่าน้อง ก็เล่นโทรศัพท์ น้องก็ไปเห็นคือเก่าแหละค่ะพี่น้องคะ เด็กมันมีความอ่อนไหวง่าย อาจจะไม่บอกคนอื่นว่า อุ๊ย อันนี้ด่าหนู น้องน่าจะบ่บอกหรอกค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าส่วนมากก็นี่แหละเด็กน้อยเนาะ ก็เก็บไว้ในใจคนเดียวว่า เออ ทำไมถึงมาด่าเรา เราทำอะไรผิด อย่างนี้นะคะพี่น้องคะ ส่วนมากก็เก็บไว้ในใจแหละ เด็กไม่ค่อยแบบจะมาแบบเว้าสู่ผู้ใหญ่ฟังปานใดดอกค่ะพี่น้องคะ ซาเบิ่งแบบ ซาคำ ซาคำพ้อยคิดเด้อค่ะพี่น้องคะ แล้วก็บอสนะคะ บอกอาอายตลอดเลยว่า ไม่เป็นไรลูก 1 ล้านคนรักเรา 100,000 คนเกลียดเรานั้น มันไม่ใช่เรื่องแปลก บอสนกบอกน้อง โอ้ พี่น้องคะ คำนี้คือแบบกินใจ กินใจอีหลีค่ะ ในการสอนลูก เพิ่นสอนลูกได้ดีแฮง แล้วก็แต่ถ้า 1 ล้านคนที่รักเรา แล้ว 2 ล้านคนที่คอมเมนต์ด่าเรานั้น มันแปลกแล้วค่ะ มันแปลกแล้ว เฮานะคะ ต้องต่อต้าน บอสนกบอก เราต้องต่อต้านบ้าง เพิ่นว่า ไม่ไอ้ แล้วก็เฮาต้องต่อต้านบ้าง แล้วก็บอกน้องนำ บอสบอกว่าสอนให้น้องนะมองโลกในขั้วบวกมาก มากๆ จริงๆ ไม่สอนให้โลกสวย แล้วก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มอง ไม่ได้สอนให้น้องแบบมองโลกในขั้วบวกตลอดเวลานะคะ ไม่ได้สอนให้มองขั้วบวกตลอดเวลา สอนให้มองขั้วบวกแบบฉลาด สอนให้รู้จักทำอะไรให้มันมีสติ ให้ฉลาด ให้คิดก่อนทำ นั่นแหละ แล้วก็สำคัญเลยเนาะ ก็คือบอสบอกกับน้อง บอกกับทุกคนเลยว่า ไม่อยากสอน จะไม่สอนให้อ๊ะอายนั้นสำอาง จะไม่สอนให้อ๊ะอายแบบสำอาง อ่อนแอ อ่อนไหวกับหยังง่ายๆนะคะ พี่น้อง เพราะว่าซ่าบอกไปก่อนคลิปก่อนเนาะคะพี่น้องคะ เคยบอกไปแล้วว่าบอสนกบอกว่าจะไม่สอนให้อ๊ะอายอ่อนไหวอ่อนแอง่ายๆ เพราะว่าในการจะถือของจะทำอะไรต่างๆเนาะ ก็เคยพูดไปแล้ว บ่ว่าสิแต่งนงแต่งหน้า บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ตาม ต้องทำให้เป็น ถ้าไม่เป็นก็ต้องเรียนรู้นะคะ เพราะว่าคนในวงเขาก็ทำเป็นหมดแล้ว น้องก็ยังเด็กอยู่ก็ต้องแบบเริ่มมีการเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเฮาบ่ฮู้ดอก อาจสิแบบมีอะไรยังไงเนาะ แต่ว่าปัจจุบันก็คือทำให้มันดีที่สุด แล้วก็ในการแต่งนงแต่งหน้า การแต่งโตว การหยังต่างๆนานา ก็ค่อยๆสอนค่อยๆบอกน้องไปนะคะ พี่น้องคะ อยากให้น้องเก่ง อยากให้น้องเป็นนะ ไม่อยากให้น้องแบบมาพึ่งพาคนอื่น เพราะว่าการเป็นอาชีพหมอลำนะคะ พี่น้องคะ เราต้องพึ่งพาตนเองแบบดีที่สุดเลย แล้วก็ที่สำคัญสุดๆเลยค่ะพี่น้องคะ สำคัญสุดๆเลย คือบอสนกบอกว่า สอนตลอด สอนให้น้องกตัญญูต่อทุกคนตลอด ไม่ว่าจะเป็นทีมงานในวง พี่ๆในวง หรืออาจจะเป็นพ่อ เป็นปู่ เป็นย่า เป็นไผก็ตาม ทั้ง FC ที่ซัพพอร์ตน้อง บอสนกคือสอนตลอด สอนแบบ ก็คือนี่แหละค่ะพี่น้องคะ สอนตลอดเวลา สอนให้น้องฮู้ ให้น้องจำว่ากว่าจะมีวันนี้ แล้วก็สอนให้น้องกตัญญูต่อ FC ที่ซัพพอร์ตน้องด้วย ว่ากว่าจะมี ก็มีเพราะใคร มายังไง พี่น้องพอได้ไปฟังเนาะ ก็ได้มีความรู้สึกว่าบอสเพิ่นเป็นบอสที่ดีแฮง เป็นพ่อที่ดีแฮง ไม่ใช่ว่าบอสจะสอนแค่อ๊ะอายคนเดียวนะคะ บอสสอนทั้งลูกทีมเนาะ และก็คือจั่งเฮาเบิ่งไปนำ เฮาก็มีความแบบเกิดคติประจำใจเนาะ ในการที่บอสเพิ่นได้บอกออกมา เฮาก็ฟัง เฮาก็รู้สึกว่าเหมือนกับบอสก็อยากสอนแบบนี้แหละ เหมือนกับ FC ด้วยแหละว่า นี่แบบอย่าทำอย่างนี้นะ เราต้องมองโลกในแง่บวกนะ เราต้องแบบกตัญญูต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะ ประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็มาบอกถึงความนี่แหละ บอสนกกับน้องอ๊ะอายเนาะ เป็นพ่อลูกคือแบบ เป็นพ่อลูกที่น่ารักมากๆ สำหรับใผที่ติดตามข่าวสารอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็คือน่ารักจริงๆ ไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาพูดนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ